สวัสดีครับผมมาพบกับช่องเลขนาคราชนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมเป็นคลิปสรุปผลลาวพัฒนานะครับผม ประจำวันที่ สิบเก้า มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผม แล้วก็เป็นการปล่อยต่องวดของวันที่ ยี่สิบสอง ครับผม ยี่สิบสอง มกรานะครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผม ก่อนเป็นตัวเลขกันก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์โปรดกดแชร์โปรดกดติดตามช่องเลขนาคราชด้วยครับผม นะครับ ก็เป็นประจำทุกคลิปครับผมทุกครั้งนะครับผมเลขนาคราชก็ไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวังนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันครับผม นะครับมาดูผลกันเลยนะครับ เลขนาคราชนะครับลาวพัฒนาวันที่ สิบเก้า มกราคม หกเจ็ด นะครับ เลขนาคราชวางรูดบนล่างไว้ที่ สอง กับ ศูนย์ นะครับ ปรากฏว่านะครับผม บนนะครับ อ่าสองตัวล่างออก เก้าห้า สองตัวบนออก สองแปด สามตัวบนออก ห้าสองแปด นะครับ เข้ารูดสองบนนะครับผมเข้ารูดสองบนนะครับ นะครับศูนย์ไม่มานะครับตัวประกบ สองหนึ่งศูนย์ นะครับผม นะครับไม่มานะครับผมมาสองแปดนะครับผมตัวเจาะไม่มีนะครับ ก็เข้ารูดไปตัวเดียวครับ นะครับ ตัวเลขก็มีอยู่แค่นี้ครับผมมีแค่สี่ชุดนะครับผมนะครับ ก็ นะครับผม ก็รูดก็พอได้อยู่นะครับผมก็บอกแล้วว่านะครับเลขห้าตัวนี้ของเลขนาคราชนะครับผม สถิตินะครับไม่เคยหลุดนะครับไม่เคยหลุดนะครับนี่บอกเป็นช่องทางนะครับผม ให้เน้นรูดเข้าไว้นะครับวิ่งรูดเข้าไว้นะครับตัวเจาะคือผลกำไรอย่างที่ เลขนาคราชบอกไว้นะครับผม อย่างนี้นะครับเลขนาคราชเจาะไว้สองศูนย์ สองสอง สองหนึ่งไม่มาเห็นไหมครับมันมาสองแปดเห็นไหมครับ เพราะนั้นตัวรูดเนี่ยสำคัญมากนะครับ แจ้ง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมห้าตัวเด่นของเลขนาคราชนะครับผมอย่าทิ้งเด็ดขาดครับผมและนำไปเทียบเทียบกับครูบาอาจารย์ท่านอื่นได้เลยนะครับ เป็นแนวทางนะครับที่พูดเจตนาเพื่ออยากให้ เอฟ ซี นะครับผมได้มีเงินมีทองใช้จริงๆนะครับผม ก็มาดูต่องวดกันเลยครับผมวันที่นะครับผม วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม หกเจ็ด นะครับ เลขนาคราชวางรูดบนล่างไว้ที่เจ็ดกับหกครับ ตัวประกบนะครับวางไว้ที่ห้า แปด สี่ จับคู่ เจ็ด หก เจ็ด ห้า เจ็ด แปด เจ็ด สี่ แปด ห้า หก ห้า ห้าแปด ห้าสี่ แปดสี่ หกเจ็ดครับ เน้นไปที่เจ็ดหก แปดห้า ห้าแปด หกเจ็ด แสดงว่าเน้นไปที่สองตัวเท่านั้นนะครับแต่ขีดไปที่ตัวกลับนะครับผม นะครับสามตัวเลขราชวางไว้เม็ดเดียวเลยครับเจ็ดห้าแปดนะครับผม สี่ตัวเลขราชวางไว้เม็ดเดียวอีกเหมือนกันครับผมหกเจ็ดห้าแปดครับผม รอผลครับ ขอ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมมากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเลขนาคราช จงมีสุขภาพร่างร่างกายแข็งแรง มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือนะครับผม รวยรวยรวยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องเลขนาคราชด้วยครับผม สวัสดีครับ